iPhone Air อาจเป็นรุ่นสุดท้ายที่เราเคยเห็นนี่คงเป็นข่าวที่ทำให้ผู้รักเทคโนโลยีต้องหันมาจับตาอย่างใกล้ชิด หลังจากที่ Apple เปิดตัว iPhone Air ด้วยแนวคิด บางเบาและพกพาสะดวก หลายคนอาจคาดหวังว่ารุ่นนี้จะสร้างกระแสแรงในตลาดแต่ความเป็นจริงกลับไม่ใช่แบบนั้นเลย นักวิเคราะห์ชื่อดัง Ming-Chi Kuo เผยเปิดว่า Apple กำลังปรับลดกำลังผลิต iPhone Air ลงอย่างมาก หลังจากที่ยอดขายไม่เข้าเป้า ซึ่งอาจนำไปสู่การหยุดผลิตภายในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ทำไม iPhone Air ถึงไม่ได้รับการตอบรับที่คาดหวัง ตามวิเคราะห์ของคูโอผู้ใช้ในปัจจุบันมีความต้องการที่ถูกครอบคลุม โดย iPhone Pro และ iPhone รุ่น มาตรฐานอยู่แล้ว ทำให้ iPhone Air ยากที่จะเจาะตลาดใหม่ นอกจากนี้แนวโน้มนี้ยังคล้ายกับกรณีของ iPhone mini และ iPhone Plus ที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่สามารถสร้างฐานผู้ใช้ขนาดใหญ่ได้ แล้วนี่แปลว่า iPhone Air ล้มเหลวหรือไม่ ไม่เลย คูโอมองว่า Apple อาจเพียงแค่ปรับกลยุทธ์ เพื่อสนับสนุนยอดขายของรุ่น Pro มากกว่าจะยกเลิกโครงการไปเลย เพราะห่วงโซ่อุปทานของ Apple มีความยืดหยุ่น สูงสามารถปรับกำลังผลิตตามความต้องการตลาดได้อย่างรวดเร็ว แต่หากยอดขายยังไม่สามารถฟื้นตัวได้ในปีหน้า iPhone Air อาจกลายเป็นรุ่นแรก และรุ่นเดียวที่เราเคยเห็น คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ คุณเห็นด้วยกับวิเคราะห์ของคู่หรือไม่ หรือคุณคิดว่า iPhone Air ยังมีโอกาสฟื้นตัวในตลาด อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนักวิเคราะห์ Ming-Chi Kuo กล่าวว่า Supply Chain เริ่มลดคำสั่งซื้อ และกำลังผลิตลงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบหก และชิ้นส่วนบางชนิดจะถูกยุติการผลิตภายในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายที่ iPhone Air กำลังเผชิญอยู่ในตลาดที่แข่งขันรุนแรง ทางด้าน Apple ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับรายงานนี้ แต่ทิศทางการผลิตที่ลดลงอาจเป็นสัญญาณว่าตลาดของ iPhone Air ยังไม่ชัดเจนเท่าที่บริษัทหวังไว้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และต้องติดตามต่อไปในอนาคต